สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา review นาฬิกา Casio G-Shock นะครับรุ่น GW-1600TDJ นะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่อยู่ในซีรีส์ The G นะครับซึ่งก็จะมีคุณสมบัติหลักๆอยู่ 2 เรื่องนะครับก็คือใช้ระบบทับโซล่านะครับหรือตัวนาฬิกาเนี่ยมีแผงโซลาร์เซลล์ที่หน้าปัดนะครับสามารถที่จะรับพลังงานแสงเพื่อแปลงเป็นพลังงานให้กับตัวนาฬิกาได้นะครับและอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือมีระบบ Wave Ceptor นะครับหรือมีความสามารถในการปรับตั้งเวลานะครับผ่านคลื่นวิทยุนะครับซึ่งสามารถที่จะรับสัญญาณคลื่นวิทยุสำหรับการปรับตั้งเวลาเนี่ยจากเสาส่งสัญญาณทั้งหมด3ต้นนะครับก็คือที่ญี่ปุ่น2ต้นนะแล้วก็ที่อเมริกา1ต้นนะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่แสดงเวลาเป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับก็คือที่หน้าปัดมีเข็มบอกเวลานะครับแล้วก็มีช่อง LCD เล็กๆนะครับสำหรับแสดงเวลาแล้วก็แสดงวันที่นะครับโดยตัวเข็มบอกเวลานี่ครับจะมีเข็มวินาทีด้วยนะคือนาฬิกา Casio G-Shock หลายๆรุ่นนะครับที่แสดงเวลาเป็นแบบเข็มเนี่ยโดยมากมักจะมีเข็มชั่วโมงแล้วก็เข็มนาทีเท่านั้นนะครับมีเพียงไม่กี่รุ่นเท่านั้นนะที่มีเข็มวินาทีด้วยนะครับอย่างนาฬิกาในซีรีส์ The G นี่นะครับก็มีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะที่เป็นนาฬิกาแบบอนาล็อกนะครับแล้วก็มีเข็มวินาทีด้วยนะโดยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเป็นนาฬิกาอนาล็อกนะครับผมจะชอบนาฬิกาที่มีเข็มวินาทีด้วยนะคืออย่างน้อยเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านาฬิกามันกำลังเดินอยู่นะครับสำหรับนาฬิการุ่น GW 1600 เนี่ยจริงๆก็มีอยู่หลายรุ่นย่อยนะโดยหนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ใช้กรอบสายเป็นไทเทเนียมนะครับซึ่งก็สามารถสังเกตได้จากตัวรหัสรุ่นนะครับก็คือจะเป็นรหัสที่ลงท้ายว่า TDJ นะ T ก็คือไทเทเนียมนะครับอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้นะครับคือที่ขอบหน้าปัดด้านนอกเนี่ยมันจะมีสเกล tachymeter อยู่นะครับซึ่งไอ้ tachymeter เนี่ยใช้สำหรับการวัดความเร็วนะครับซึ่งสเกลตัว tachymeter ที่อยู่ที่กรอบหน้าปัดนี้ครับก็มีอยู่ในนาฬิกา Casio G-Shock ไม่กี่รุ่นเท่านั้นเองนะครับบนตัวหน้าปัดนะครับก็จะมีเข็มบอกเวลานะแล้วก็ทางด้านขวามือเนี่ยก็จะมีช่อง LCD เล็กๆนะครับที่แสดงเลขเดือนเลขวันที่นะครับสามารถเปลี่ยนเพื่อบอกวันของสัปดาห์ได้นะครับแล้วก็บอกเวลาที่เป็นดิจิตอลนะครับส่วนทางด้านล่างซีกซ้ายมือนะครับที่มีเลข1 2 3เนี่ยอันนี้จะเป็น indicator ที่บอกระดับความแรงของการรับสัญญาณวิทยุในการปรับตั้งเวลานะครับส่วนทางด้านขวาล่างก็จะบอกระดับแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ก็คือแบตเตอรี่อยู่ที่ระดับ high นะครับส่วนกรอบด้านในของหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นชื่อย่อของเมืองต่างๆทั่วโลกนะครับก็ใช้สำหรับการระบุเมืองในโหมด World Time นะครับนี่เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่านาฬิการุ่นนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับตัวหน้าจอ LCD ที่อยู่ทางด้านขวามือเนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนเพื่อให้มันแสดงเป็นข้อมูลอย่างอื่นได้นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยแสดงเป็นเลขเดือนแล้วก็เลขวันที่นะคือเดือน12วันที่9นะครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้มันแสดงเป็นข้อมูลส่วนอื่นเนี่ยก็ใส่การกดปุ่มขวาบนนะครับ งั้นกดครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นแสดงวันของสัปดาห์นะครับอย่างนี้เป็นวันจันทร์นะฮะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะบอกเวลาเป็นแบบดิจิตอลนะครับก็คือ 10 โมงนะ18 นาทีนะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้จะบอกเป็นเลขวินาทีแล้วนะครับ ซึ่งไอตัวเวลาที่เป็นดิจิตอลกับเวลาที่แสดงเป็นเข็มเนี่ยนะครับ มันจะมีความสัมพันธ์กันนะ แต่บางครั้งเนี่ยเมื่อเวลาเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยเข็มนาฬิกาอาจจะเดินเพี้ยนไปนะ เราสามารถจะตั้งให้มันเดินตรงกับเวลาดิจิตอลที่เป็นตัวเลขอันนี้ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันเรื่องปกตินะสำหรับนาฬิกาที่แสดงเวลาแบบดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกผสมกันนะครับ เวลาอนาล็อกกับเวลาดิจิตอลอาจจะคลาดเคลื่อนกันไม่เหมือนกันนะเราสามารถจะปรับตั้งเข็มให้มันเดินตรงตามเวลาดิจิตอลได้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะกลับมาที่การแสดงเลขเดือนแล้วก็เลขวันที่นะก็จะมีแค่นี้เองนะครับ ทีนี้การตั้งค่าของนาฬิการุ่นนี้เนี่ยก็อาศัยการกดปุ่มซ้ายบนค้างไว้นะครับ นะพอเรากดปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นการตั้งเมืองปัจจุบันที่เราอยู่นี้นะครับ อย่างนี้ผมตั้งเป็น BKK นะ สังเกตเข็มวินาทีนะครับ ก็จะชี้ที่ตำแหน่ง BKK เหมือนกันนะ การเปลี่ยนเมืองนะครับ ก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างหรือขวาบนนะ โดยการกดปุ่มขวาล่างก็จะเป็นการเลื่อนไปยังเมืองที่อยู่ทางทิศตะวันออกของแผนที่โลกนะครับ แล้วถ้าเป็นปุ่มขวาบนก็จะเลื่อนย้อนกลับไปนะทางทิศตะวันตกนะครับ อย่างเช่นนี้ผมกดปุ่มขวาล่างนะ ก็จะเป็น time zone ของฮ่องกงนะครับ ถัดมา JST ก็คือเป็น Japanese Standard Time นะ เป็นเวลามาตรฐานญี่ปุ่นก็คือเวลาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ถ้าย้อนกลับนะครับ ก็กดปุ่มขวาบนนะ ผมก็จะตั้งเป็น BKK นะครับ ตัวหน้าจอ LCD กับตัวเข็มวินาทีมันจะระบุรหัสเมืองสัมพันธ์กันนะเหมือนกันนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างนะครับ ไปยังการตั้งค่าในจุดถัดไปนะครับ อันนี้เป็นการตั้งเปิดปิดตัว Daylight Saving Time นะครับ ซึ่งปกติในประเทศไทยเราเนี่ยเราไม่ได้ใช้ระบบเวลาแบบนี้นะครับ ก็คือไม่มีการชดเชยเวลานะครับในช่วงฤดูร้อนนะครับ ในบางประเทศเนี่ยหรือในบาง time zone เนี่ยครับจะมีการใช้ระบบ DST ก็คือพอเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะมีการปรับตั้งเวลาให้เดินเร็วขึ้นอีก 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เราก็ตั้งเป็น off ไปนะ ถัดไปนะครับ อันนี้เป็นการแสดงเวลาเป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะหรือ 12 ชั่วโมงแบบ AM PM นะครับ การเปลี่ยนก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างนะ เปลี่ยนได้นะครับจะเป็น 12H นะครับหรือ 24H นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการบอกเวลาที่สัมพันธ์กับการบอกเวลาในหน้าจอ LCD อ่ะนะจะบอกเป็นแบบ AM PM นะครับหรือเป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะ ผมก็จะถนัดเป็นแบบ 24 ชั่วโมงมากกว่านะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นการตั้งวินาทีนะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะรีเซ็ตให้มันเป็นเลขวินาทีที่ 00 ได้นะครับ ก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือของตัวเลขวินาทีที่กระพริบอยู่นี้เนี่ยนะครับตรงนี้สามารถจะตั้งระยะเวลาในการเปิดแสงหน้าจอของตัวนาฬิการุ่นนี้ได้นะครับ จะให้มันเปิดสั้นนะหรือเปิดนานขึ้นนะครับ การเปลี่ยนอาศัยการกดปุ่มขวาบนนะครับถ้าเรากดปุ่มขวาบนปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันเหมือนเป็นจุดแสงอะนะ อันนี้ก็จุดแสงใหญ่ขึ้น ก็แสดงว่าเวลาเรากดปุ่มเปิดไฟหน้าจอเนี่ยนะครับ แสงที่สว่างก็จะนานขึ้นนะ ส่วนถ้าเป็นจุดแสงที่เล็กๆนะครับอย่างนี้นะฮะ ระยะเวลาในการเปล่งแสงก็จะสั้นลงนะครับ โดยระยะเวลาในการเปล่งแสงครับ ถ้าเป็นจุดแสงเล็กๆนี่นะครับ ก็จะสว่างนาน 1.5 วินาทีนะ แต่ถ้าเป็นจุดแสงที่ใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะสว่างเป็น 2.5 วินาทีนะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ว่าจะชอบแบบให้มันแสงสว่างหน้าจอเปิดสั้นหรือยาวแค่ไหนนะครับ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการตั้งชั่วโมงนะ อันนี้ก็เป็น 10 นาฬิกานะครับ ถัดมาก็จะเป็นนาทีนะครับ แล้วก็ปีนะครับ เดือนนะครับ นี่เดือน 12 นะ แล้วก็วันที่ 9 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการตั้งตัว power saving นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันปกติของนาฬิกาที่เป็นระบบทับโซล่านะครับ ก็คือตัวนาฬิกาเนี่ยมันจะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะครับ ในช่วงเวลาประมาณสัก4ทุ่มถึง6โมงเช้านะครับ เมื่อตัวหน้าปัดนาฬิกาไม่ได้โดนแสงสว่างแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ การแสดงผลหรือการบอกเวลาต่างๆ ก็จะหยุดนิ่งไปนะครับ เพื่อประหยัดพลังงานให้กับตัวนาฬิกานะครับ เมื่อตัวหน้าปัดเนี่ยได้รับแสงสว่างนะครับ หรือมีการขยับเขยื้อนเนี่ยการบอกเวลาก็จะกลับมาสู่สภาวะปกติครั้งหนึ่งนะครับ งั้นโดยมากเนี่ยผมก็จะแนะนำนะว่าถ้าเป็นนาฬิการะบบทับโซล่าก็ให้เปิดฟังก์ชัน power saving ไว้นะครับ ถัดมาก็กลับมาที่การตั้งเมืองที่หน้า Home Time นะครับ ก็จะวนอย่างนี้นะไปเรื่อยๆนะครับ การออกจากการตั้งค่าก็กดปุ่มซ้ายบนนะครับ นี่ก็กลับมานะสำหรับการเข้าไปยังโหมดต่างๆของนาฬิการุ่นนี้นะครับ ก็ให้กดปุ่มซ้ายล่างนะครับ โดยโหมดแรกนี้ก็จะเป็น World Time นะครับสังเกตตัวเข็มวินาทีนะครับ ก็จะชี้ที่ time zone ที่เราต้องการจะให้แสดงเวลาอยู่นะครับ อย่างนี้ก็เป็น time zone ของญี่ปุ่นนะครับงั้นเวลาที่ญี่ปุ่นตอนนี้คือ 12:27 นาทีนะครับ แต่การบอกเวลาที่เป็นเข็มนี้ยังบอกเวลาที่เป็น home time อยู่นะครับ คือเวลา Bangkok นะ การเปลี่ยนเมืองก็ใส่การกดปุ่มขวาบนหรือขวาล่างนะครับ อย่างกดปุ่มขวาบนก็จะเป็นการตั้ง time zone นะ เป็นเมืองที่อยู่ทางตะวันตกของแผนที่โลกนะครับ ส่วนขวาล่างก็จะเลื่อนไปทางทิศตะวันออกนะ อย่างเช่น TYO ก็เป็นเวลาโตเกียวนะครับ ADL ก็จะเป็นเวลาที่เมืองอเดเลดที่ออสเตรเลียนะครับ โดยการแสดงผลก็จะสัมพันธ์กับ การชี้นะของตัวเข็มวินาทีนะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นโหมด stopwatch นะครับ โหมด stopwatch ก็คือเป็นการจับเวลาแบบเดินหน้านะ การ start stop เนี่ยก็อาศัยการกดปุ่มขวาล่างนะครับ เมื่อเราเริ่มจับเวลาเนี่ยนะครับ ตัวเลขเวลาในช่องจอ LCD เนี่ยก็จะวิ่งนะ โดยตัวเลข 2 หลักทางด้านขวาก็จะบอกความละเอียดที่1ส่วน100วินาทีนะครับ ส่วน 2 หลักด้านหน้านี้ก็จะเป็นบอกวินาทีนะ ตัวเข็มวินาทีเนี่ยก็จะเดินไปด้วยนะครับ สัมพันธ์กับเวลาที่จับเดินหน้าไปขณะนี้นะครับ ว่าเป็น 21 22 วิอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้การที่เข็มวินาทีมันเลื่อนอย่างนี้เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ของการขยับของเข็มวินาทีตัวนี้นะครับ ในการอ่านค่าความเร็วได้นะ หรืออ่านจากตัว tachymeter ที่มันเป็นสเกลที่อยู่ด้านที่ขอบหน้าปัดด้านนอกนี้นะครับ วิธีการอ่าน tachymeter คืออ่านอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอ reset ก่อนนะ ก็คือการ start stop ก็ใช้การกดปุ่มขวาล่างนะครับ start stop reset ก็กดปุ่มขวาบนนะ คืออย่างนี้นะครับ ตัว tachymeter เนี่ยมันเป็นสเกลสำหรับการอ่านค่าความเร็วนะครับ วิธีการอ่านก็คือสมมุติเรานั่งรถนะครับ แล้วเราอยากจะรู้ว่ารถเราเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราจะกดปุ่ม start ในการจับเวลานะครับ งั้นพอ start ปุ๊บเนี่ยนะเข็มวินาทีก็เดินไปใช่ไหมฮะ งั้นรถเราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อรถเราเนี่ยวิ่งไปได้ระยะทาง 1 กิโลเมตรนะครับ ให้เรากดปุ่ม stop นะครับ เข็มวินาทีเนี่ยจะชี้ที่ค่าความเร็วที่รถเราวิ่งได้นะ อย่างเช่นนี้เข็มชี้มาที่ตำแหน่ง 240 นะครับ 240 ก็คือ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้ารถเรานะครับวิ่งไปได้ระยะทาง 1 กิโลเมตรภายในเวลา 15 วินาทีเนี่ยนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของรถเราก็คือ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับงั้นหลักการใช้งานก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือดูระยะทางในการเคลื่อนที่ของรถยนต์นะครับหรือเครื่องบินหรือเรือแล้วก็แล้วแต่นะครับให้เกิดการเคลื่อนที่ไปในระยะทาง 1 หน่วยคำว่า 1 หน่วยของผมคือจะเป็น 1 กิโลเมตรก็ได้นะครับ1 ไมล์ก็ได้นะครับ1 เมตรก็ได้แล้วแต่นะครับวัตถุนั้นๆเนี่ยเคลื่อนที่ไปในระยะทาง 1 หน่วยนะครับแล้วเราก็กด stop เข็มวินาทีก็จะชี้บอกว่าวัตถุนั้นๆเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้ความเร็วกี่หน่วยต่อชั่วโมงนะครับอาจจะเป็นเมตรต่อชั่วโมงก็ได้กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ไมล์ต่อชั่วโมงก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราพิจารณาว่ารถยนต์นะหรือวัตถุนั้นๆเนี่ยเคลื่อนที่ไป 1 หน่วยระยะทางเนี่ยเป็นหน่วยอะไรจะเป็นไมล์เป็นกิโลเมตรนะครับได้หมดนะครับแต่ตัว tachymeter จะบอกเป็นต่อชั่วโมงงั้นตรงนี้เนี่ยฟังก์ชันนี้ก็จะมีประโยชน์มากเหมือนกันนะสำหรับการใช้ในการวัดจับความเร็วอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยฟังก์ชันนี้นอกจากจะเป็นการจับเวลาแบบเดินหน้านะก็บอกความเร็วได้ด้วยนะครับเอาใหม่นะสมมุตินะผมนั่งรถนะครับแล้วก็พอรถผ่านหลักกิโลเมตรปุ๊บผมกด start นะครับก็นั่งรถไปเรื่อยๆนะให้รถเนี่ยขับไปจนเจอหลักกิโลเมตรอันที่2นะครับแล้วเราก็ค่อยกด stop นะอย่างเช่นพอรถแล่นมาถึงหลักกิโลเมตรอันถัดมาปุ๊บผมกดหยุดนะครับอันนี้เข็มวินาทีชี้ที่ตัวเลข160 160นี่คือ160กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับก็วิธีการใช้งานตัว tachymeter ก็ง่ายๆแบบนี้แหละนะคือมันใช้อยู่ในหน้าจอของตัว stopwatch นี่เองนะครับต่อไปนะครับโหมดถัดมาก็จะเป็น alarm นะครับอันนี้ก็สามารถตั้งปลุกได้นะแล้วก็มีการตั้งแจ้งเตือนรายชั่วโมงด้วยนะครับการเปิดปิดก็อาศัยการกดปุ่มขวาบนนะครับอันนี้ถ้าเปิด Hourly Time Signal ก็จะเป็นอย่างนี้นะถ้าปิดก็กด off ไปนะครับหรือการตั้ง alarm ก็นะกดปุ่มขวาล่างนะครับก็สามารถจะตั้ง alarm ได้นะวิธีการตั้ง alarm ก็คือกดปุ่มซ้ายบนค้างไว้นะครับ นะก็จะเป็นการตั้งหลักชั่วโมงแล้วก็หลักนาทีนะถ้ามีการเปิดการตั้งปลุกนะครับตัวหน้าจอ LCD ก็จะขึ้นอย่างนี้นะขึ้นเวลาที่เราตั้งปลุกไว้นะฮะแต่ถ้าเราไม่ต้องการจะให้มันมีการตั้งปลุกก็กดปุ่มขวาบนนะครับให้มันเป็น off ไปนะจะเป็นอย่างนี้นะสลับกันนะถ้าตั้งปลุกคือบอกเวลานะครับถ้าไม่ตั้งปลุกคือจะขึ้นว่า off เท่านั้นนะฮะนะทั้งในหน้าของ alarm แล้วก็หน้าของ hourly time signal นะ ในการรุ่นนี้เนี่ย alarm ตั้งได้แค่เวลาเดียวนะครับนะมี1 alarm นะครับมี1 alarm แล้วก็มี1 hourly time signal หรือการแจ้งเตือนรายชั่วโมงนะครับ alarm อันนี้เป็น alarm แบบที่เป็น alarm ปกตินะคือไม่ได้เป็น snooze alarm นะครับนะก็จะต่างกับนาฬิกา G-Shock ในหลายรุ่นนะที่มันจะมีทั้ง alarm ปกติ แล้วก็เป็น snooze alarm ด้วยหรือเป็นการตั้งปลุกแบบที่มีการแจ้งเตือนซ้ำนะฮะโหมดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการตั้งเข็มนะคืออันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือเวลาที่แสดงเป็นแบบดิจิตอลนะครับกับเวลาที่บอกจากตัวเข็มนาฬิกาเนี่ยบางครั้งมันไม่ตรงกันนะเราสามารถที่จะมาตั้งได้ในหน้านี้นะครับวิธีการตั้งก็คือกดปุ่มซ้ายบนค้างไว้นะครับ อันนี้มันจะเป็นการตั้งเข็มวินาทีก่อนนะตำแหน่งที่ถูกต้องก็คือเข็มวินาทีต้องชี้ที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับถ้าไม่ตรงก็อาศัยการกดปุ่มทางด้านขวานี้นะเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งของเข็มวินาทีให้ตรงนะอยู่ในแนว 12 นาฬิกานี้นะครับถัดมานะครับกดปุ่มซ้ายล่างเนี่ยจะเป็นการตั้งเวลานะก็คือเราต้องตั้งเวลาไอตัวเข็มเนี่ยให้ตรงกับเวลาดิจิตอลจริงๆไงเช่นตอนนี้นะครับเวลาคือ 10:37 น.เนี่ยตัวเข็มเวลาก็ต้องชี้นะตำแหน่งเวลานี้ด้วยนะครับถ้าไม่ตรงก็กดปุ่มทางด้านขวามือนะเพื่อปรับให้ตัวเข็มกับเลขเวลาเนี่ยตรงกันนะครับอย่างนี้เป็น 10:38 แล้วนะแต่เข็มยังชี้ที่ 10:37 อยู่นะผมก็สามารถจะกดปุ่มทางด้านขวาล่างนี้นะครับนะให้เข็มมันเลื่อนมายังที่ตำแหน่ง 10:38 น.ได้อย่างนี้นะครับเพื่อให้มันตรงกันนะเมื่อตรงกันปุ๊บเราก็กดปุ่มซ้ายบนนะครับเพื่อยืนยันตำแหน่งนะ แค่นี้เองนะครับตัวเวลาดิจิตอลกับเวลาที่เป็นอนาล็อกก็จะตรงกันแล้วนะครับวิธีการเช็คก็คือกลับมาที่หน้า home ก็ได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มขวาบนนะเพื่อแสดงเวลาเป็นแบบดิจิตอลนะครับ 10:38 น.นะ ตรงกันนะครับ อันนี้ตำแหน่งวินาทีที่เท่าไหร่47 48นะ49 50ตรงกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะพอมันเป็น 10:39 น.เนี่ยเข็มนาทีต้องตรงกับที่เลข39นะครับ นี่นะนี่ก็ถือว่าเวลาดิจิตอลกับตัวอนาล็อกตรงกันแล้วนะครับสำหรับการเปิดไฟหน้าจอของนาฬิการุ่นนี้นะครับก็คือจะมีปุ่มเปิดไฟหน้าจอข้างหน้านี้นะครับโดยไฟของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นไฟแบบ LED นะก็จะมีความสว่างพอสมควรนะครับแต่ตัวหน้าจอ LCD ด้านในเนี่ยจะไม่ได้มีเป็นไฟ backlight นะจะมีแต่เป็นไฟส่องจากกรอบด้านในของตัวหน้าปัดเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้ดูนะครับเมื่อกดปุ่มเปิดไฟนะครับไฟหน้าจอจะขึ้นอย่างนี้นะ ก็สว่างประมาณนึงอ่ะนะแต่มันก็จะเห็นเป็นตัวเข็มเวลานะครับแต่ตัวหน้าจอ LCD ด้านในเนี่ยมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะอีกอันนึงที่ดีสำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับคือตัวเข็มบอกเวลาเนี่ยจะมีสารเรืองแสงมาด้วยนะก็ทำให้เราสามารถจะมองเวลาในที่มืดได้นะครับแล้วก็ลักษณะของตัวเรือนนาฬิการุ่นนี้นะครับก็จะเป็นโลหะหมดเลยนะเป็นแบบ full metal นะครับ กรอบนะสายเป็นโลหะนะครับอย่างรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็นไทเทเนียมนะน้ำหนักก็จะเบานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากรุ่นที่เป็นสแตนเลสมากนักนะส่วนของตัวเรือนก็จะมีความหนาประมาณหนึ่งนะครับปุ่มใหญ่กดง่ายอันนี้ผมชอบนะปุ่มทั้ง4ปุ่มด้านข้างเนี่ยนะครับเป็นปุ่มขนาดใหญ่กดง่ายนะครับ สายลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ฝาหลังก็จะเป็นฝาหลังแบบที่เป็นโลหะนะอันนี้เป็นการปั๊มลายนูนๆด้วยนะครับก็ดูพรีเมียมขึ้นหน่อยนะแล้วก็เป็นฝาหลังที่หุ้มเต็มแผ่นนะด้านหลังของตัวนาฬิกาเลยนะครับอย่างนี้ก็เขียนว่า The G นะครับเป็นนาฬิกาในซีรีส์ The G นะครับเป็นรุ่น gw-1600TDJ นะครับใช้รหัสโมดูลเครื่องคือ 3382 นะก็ถือว่าเป็นนาฬิกา ในกลุ่ม The G เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะที่เป็นนาฬิกาแบบอนาล็อกผสมดิจิตอลที่มีการใช้เข็มวินาทีด้วยนะครับ แล้วก็มีสเกลของ tachymeter ที่อยู่กรอบหน้าปัดด้านนอกด้วยนะ ซึ่งในนาฬิกา G-Shock มีอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับที่มีสเกลแบบนี้นะ แล้วก็นาฬิการุ่นนี้นะครับมีทั้งรุ่นที่เป็นแบบกรอบสายสแตนเลสนะ เป็นแบบเงินเงินเงาเงานะครับ หรือเป็นแบบที่ทำเป็นสีดำมาก็มีนะครับ แต่นี้ผมเลือกที่จะเก็บรุ่นที่มันเป็นไทเทเนียมนะครับ เพราะว่าผมชอบโทนสีของตัวนาฬิกาไทเทเนียมนะ มันจะมีความเป็นแบบออกสีเทาๆเข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็นาฬิการุ่นนี้เนี่ยมีฟังก์ชัน Auto Light ด้วยนะครับ คือเป็นระบบพลิกข้อมือไฟติดนะครับ วิธีการเปิดฟังก์ชัน Auto Light ก็อาศัยการกดปุ่มเปิดไฟหน้าจอค้างไว้นะครับ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ตัวเหมือนกับเป็นจุดแสงทางด้านล่างของหน้าจอ LCD นะครับ อันนี้ก็คือแสดงให้เห็นว่าระบบ Auto Light เปิดใช้งานแล้วนะครับ แล้วเมื่อนาฬิกาอยู่ในที่มืดนะครับ เราพลิกข้อมือขึ้นมาอ่านเวลาเนี่ยนะไฟหน้าจอก็จะติดนะครับ ถ้าจะปิดระบบ Auto Light ก็กดปุ่มเปิดไฟหน้าจอค้างไว้อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็จะปิดแล้วนะครับ ก็นาฬิการุ่นนี้นะครับ GW 1600 นะครับ ก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาในกลุ่มของ The G นะ ที่เป็นแบบ Full Metal นะครับ ทั้งกรอบทั้งสายเป็นโลหะเลยนะ ที่มีคุณสมบัติเด่นเรื่องหนึ่งนะก็คือมีตัว tachymeter นะครับ ก็สามารถใช้ในการอ่านค่าความเร็วได้นะครับ ซึ่งนาฬิกา G-Shock เนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับ ที่มีกรอบหน้าปัดที่เป็นสเกลของตัว tachymeter ตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ